นี่เป็นภาพสวนเกษตรผสมผสานพื้นที่กว่า สอง งานบริเวณหลังบ้านของนางนารี ชาวบ้านขี้เหล็กตำบลขวาวใหญ่ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ที่ได้ทำการปลูกกล้วยและก็พืชผักสวนครัวไว้หลากหลายชนิดเช่น กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ ส่วนพืชผักสวนครัวก็เช่นพริกมะละกอ มะเขือกระเจียวหวาน มะนาวข่าตะไคร้มะกรูด และปลูกหญ้าพร้อมทั้งเลี้ยงสัตว์เช่นไก่บ้านเป็ดบาบารี่ เลี้ยงวัวเลี้ยงกบลูกอ๊อดและตั๊กแตน ภายหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนมาทำสวนปลูกพืชหลากหลายอย่าง ทดแทนการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นการใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด โดยนางนารีชาวบ้านขี้เหล็กบอกว่า เดิมพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง และใช้สำหรับปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวเท่านั้น ต่อมาได้ทำการถมที่ให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วม และในปีที่ผ่านมาได้นำพืชผักสวนครัวเช่นพริก มะเขือ มะละกอมาปลูก ก็ถือว่าให้ผลผลิตที่ดี จึงได้ทำการปลูกพืชหลายอย่างเพิ่มมากขึ้นในปีนี้ โดยเฉพาะกล้วยและมะละกอ ซึ่งตอนนี้เริ่มติดผลจำนวนมาก พร้อมกับมีหน่อกล้วยไว้ขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้น และภายในสวนก็ได้แบ่งพื้นที่ปลูกหญ้าหวาน หญ้ากินรีสีม่วงไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ เช่นโคและตั๊กแตนด้วย และทำเป็นพื้นที่คอกปศุสัตว์เช่นคอกไก่ไว้เป็นสัดส่วน เพื่อไม่ให้ออกมารบกวนพืชผักสวนครัว โดยย่างเข้าปีนี้เป็นปีที่สอง ผลผลิตภายในสวนทั้งพืชผลสัตว์เลี้ยง สามารถนำบางส่วนออกไปจำหน่าย สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง พร้อมกับแบ่งไว้รับประทานและก็แบ่งปันญาติญาติแทบไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการซื้อผัก เพียงเดินเข้าไปเก็บเอาในสวน ก็มีผักที่เพียงพอสำหรับนำมารับประทานแล้วครับ